คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมา รีวิวนะครับ ตัว กล้องวงจรปิดนะครับ ก็คือมี เป็นกล้องวงจรปิดสองกล้องนะครับ แล้วก็ติดโซล่าร์เซลล์มีแบตเตอรี่ในตัว <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกัน กล่องแพ็คมาแน่นหนาดีเหมือนกันครับ ค่อนข้างที่จะ แข็งเลย อ๋อ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ อ๋อเขาทำด้านข้างมานะครับ นี่ครับ ผมไม่ฉีกกับด้านข้างแล้ว นี่ก็จะมีตัว แผงโซล่านะครับ แผงโซล่า แล้วก็มี สายชาร์จติดอยู่กับแผงโซล่านะครับ เป็น Type C นะครับ นี่ครับเป็น Type C ก็เป็นกล้องรุ่นใหม่แล้วครับ เป็น Type C ก็แผงโซล่าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ไกลๆก่อนกลัวแผงแตก ครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ นี่จะเป็นขาติดแผงโซล่านะครับ มีน็อตให้มา2ตัว โอ้เป็นน็อตกลมๆใหญ่ๆนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นวงจรปิดนะครับ เป็นวงจรปิด2ตัวนะครับ มีไซเรนข้างบนด้วย นี่ครับ1นะครับแล้ว2นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ก็มีเสาสัญญาณ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ก็ ชื่อรุ่นนะครับ V380 นะครับ P38F นะครับ Wi-Fi ตัวนี้ แล้วก็ทนอุณหภูมิอยู่ที่-10 องศานะครับ แล้วก็ไปจนถึง50 องศา กระแสไฟอยู่ที่5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ เป็น Type C แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งก็เป็นตัวเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้อง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ไมโครนะครับ มีสายไฟโผล่ออกมาด้วยนิดนึง ก็ปุ่มรีเซ็ตนะครับ ก็สวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ
กรุณาสแกนรหัส QR บนกล้อง และรอการเชื่อมต่อ
โอ้ภาษาไทยด้วยครับ ไม่ได้ต่อสายอะไรเลยนะครับมีแบตเตอรี่ด้วยในตัว สุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวนี้ ครับโอเคเดี๋ยวเราก็ปิดก่อน พอผมสั่งมา3ตัวนะครับก็เดี๋ยว ก็เอาไปติดตั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นงาน แล้วก็อันนี้ มีเป็นน็อตนะครับน็อตแล้วก็พุก ก็คู่มือนะครับ หมดแล้ว นี่ครับสวยครับกล้อง ก็เดี๋ยวผมเอาไปติดตั้งก่อน นี่ก็เป็นผลงานหลังติดเสร็จนะครับก็ อยู่บนเสา UFO นะครับ ก็มีแผงโซล่าติดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับก็ดูแล้วว่ารับแสงได้ ก็นี้ตัวกล้องจะอยู่โซนนี้นะครับก็จะเห็นโซนหน้าบ้านหมดเลยนะครับ